大家好，我是王多福校长，欢迎大家来到北桃中学，谢谢。
大家好，今天我们来介绍乐皮府中等教育区模范学校北桃中学。
大家好。学校管理员 สิริชัย ทองหน้าสาร เซี่ยวจาง เมตตา สาลีวงศ์ 副校长 สุกัญญา บัวชื่น 学生事务处处长。
มัณฑนาโพสุวรรณ วี่ส่วน主管 สุทัศน์บัวผัน 行政主管 ลัทธิรัตน์โตสัจวงศ์ 学术主管。
有四十二位教育人员，教育学，从初中到高中。
学校建筑有三座教学楼，一座体育馆，三座训练楼。
十座教师之家，一座体育场和一座校友楼。
欢迎大家来到乐皮府中等教育区模范学校北桃中学。再见。
再见。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักเรียน ขอพาทุกท่านไปชมโรงเรียนปากท่อพิทยาคม โรงเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษา ไปกันเลยค่ะ ซันซันโรงเรียนของเรามีไม้กั้นประตูอัตโนมัติแล้วนะ
จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรบกวนเวลาสักครู่นะคะ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย ไม้กั้นทางเข้าออกของโรงเรียนเราคะ
ค่ะ รู้สึกว่าดีนะคะ มีแผงกั้นรถ มีการแลกบัตรก่อนเข้าออกของทางโรงเรียน เพื่อเสริมความปลอดภัยให้กับโรงเรียนปากท่อพิทยาคมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูสิ มีรูปของเราอยู่ในจอด้วย
ไม่ได้มีแค่ในนี้นะ มีในกลุ่มไลน์ของโรงเรียนด้วยค่ะ ซัน ดูโรงเรือนอัจฉริยะนี่สิ
มันสามารถทำอะไรได้เหรอ
มันสามารถรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติได้ และยังสั่งการผ่านเว็บไซต์ได้อีกด้วยนะ
โรงเรียนของพวกเรานะคะได้มีการทาสีสนามกีฬาใหม่นะคะ อยากจะทราบว่าหนูรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
หนูรู้สึกว่ามันเป็นสีสันสวยงามดีค่ะ แล้วก็มีเส้นขีดที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้น่าเรียนมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูคะขออนุญาตนะคะ ขอดูน้องๆเรียน iClassroom ด้วย iPad หน่อยนะคะ
ยินดีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ขออนุญาตสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการใช้สมาร์ททีวีเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
มีความสะดวกสบายในการเรียนมากขึ้นครับ ภาพดีเสียงชัด ทำให้เข้าใจเรียนมากยิ่งขึ้นครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจที่โรงเรียนของหนูได้รับชุดการแสดงมา หนูรู้สึกมั่นใจและประทับใจที่หนูได้ใส่ชุดสวยๆ มาแสดงในโอกาสต่างๆ ของโรงเรียนและชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับโรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะครับปีนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้จัดงบประมาณที่จะ ให้นักเรียนนั้นได้รับ ห้องเรียน coding นะครับเพื่อเป็นสื่อการสื่อการเรียนการสอนนะครับให้กับนักเรียนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด ราชบุรีนั้นได้จัดงบหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเศษนะครับให้กับโรงเรียนนะฮะก็ ในเรื่องของการศึกษานะครับ อบจ.พร้อมที่จะสนับสนุนทุกโรงเรียนนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับที่
โรงเรียนของเราอยู่ระหว่างการดำเนินงานสร้างห้องอัจฉริยะ coding เข้าไปชมกันเลยครับ
การนิเทศ กำกับ ติดตาม
ทางโรงเรียนของพวกเรามีความประสงค์ขอสนับสนุนทรัพยากรด้านต่างๆ ดังนี้ครับ
ด้านอาคารสถานที่ ในส่วนของโรงอาหารที่เป็นเรือนไม้ ปัจจุบันมีความชำรุดทรุดโทรม ปริมาณของที่นั่งยังไม่เพียงพอในการรองรับนักเรียนรับประทานอาหารพร้อมกัน และทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ
ด้านอาคารสถานที่ในเรื่องของห้องน้ำที่มีจำนวนห้องน้ำไม่เพียงพอกับจำนวนของนักเรียนครับ
ด้านอาคารสถานที่ในส่วนของห้องปฏิบัติการทางภาษานะคะ ทางโรงเรียนของเราได้มีการส่งเสริมสนับสนุน การสอนภาษาต่างประเทศและภาษาจีนให้กับนักเรียน แต่ตอนนี้ยังขาดอุปกรณ์ต่างๆ ในห้องปฏิบัติการ Sound Lab ทางภาษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรชูเส้นผมนะคะ เป็นตัวแทนจากฝ่ายบริหารงานบุคคล ในด้านทรัพยากรบุคคลในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีคุณครูเกษียณอายุทั้งหมด ห้า ท่าน จึงทำให้ขาดแคลนคุณครูผู้สอนนะคะ และอยากได้รับการสนับสนุนให้มีการทดแทนคุณครูผู้สอนที่หายไปจากตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผอ.สุธิลามุกดาเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวหิ่ง สนิทลาภบำรุงค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงเรียนปากท่อพิทยาคมค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมค่ะ ทางโรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะคะ ได้มีการสนับสนุนโรงเรียนคือ สนับสนุนบุคลากร และสนับสนุนทรัพยากร ในทุกๆปีค่ะ แล้วก็ทางโรงเรียนของเรานะคะได้ส่งนักเรียนที่จบชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ต่อยอดไปเข้าโรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะคะ ทุกๆปีมากกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ ทางโรงเรียนบ้านหนองบัวหิ่งนะคะ ขอขอบพระคุณโรงเรียนปากท่อพิทยาคมเป็นอย่างสูงค่ะ ในการสนับสนุนทรัพยากรแล้วก็บุคลากรเสมอมาค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดลฤทัยเทียมปาน เป็นตัวแทนนักเรียนจากกิจกรรม To be Number One Idol ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตลอดระยะเวลาที่หนูได้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปากท่อพิทยาคม หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ คุณครูทุกท่านนะคะ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็น ควบคู่กับคุณธรรมความดี มีระเบียบ วินัย คุณครูแต่ละท่านนะคะ เอาใจใส่แล้วก็ดูแลนักเรียนดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ หนูมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทำให้หนูได้รับทักษะมากมาย รวมไปถึงกล้าที่จะแสดงออก และมีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้น โรงเรียนพัฒนาด้านคุณภาพ ส่งเสริมด้านโอกาส และด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนปากท่อพิทยาคม รองผู้อำนวยการ และคณะครู รวมไปถึงบุคลากรต่างๆในโรงเรียนที่คอยส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนให้กับผู้เรียนในทุกๆด้านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ก็มองว่าโรงเรียนปากท่อพิทยาคม มีความพร้อมในเรื่องอาคารเรียน ห้องเรียน อุปกรณ์การเรียนนะคะ พวกวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์อ่าแล้วก็มีครูต่างชาติเข้ามาสอนด้วยค่ะ คิดว่าถ้าเกิดลูกหลานของเราได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนปากท่อพิทยาคมแห่งนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ
ขอขอบคุณหน่วยงาน ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และเพื่อนๆนักเรียนทุกคน
ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนปากท่อพิทยาคม โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาด้วยดีเสมอมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ